สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้หน่วยกลางวัน กลางคืน หน่วยกลางวันกลางคืน เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความหมายและสัญลักษณ์ของกลางวันกลางคืน ท้องฟ้าในเวลากลางวันเป็นอย่างไร กลางวันทำอะไรบ้าง ท้องฟ้าในเวลากลางคืนเป็นอย่างไร กลางคืนทำอะไรบ้างอ่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ความหมายและสัญลักษณ์ของเวลากลางวันกลางคืนค่ะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเวลากลางวันจะมีอะไรคะ มีอะไรคะ ใช่ค่ะ มีพระอาทิตย์นั่นเอง พระอาทิตย์จะขึ้นในเวลาตอนเช้า แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ เรียกว่าเวลากลางวันค่ะ และนี่ล่ะคะ คืออะไรคะ ใช่ค่ะ นี่คือพระจันทร์ เราจะเห็นพระจันทร์ ขึ้นในเวลากลางคืน เมื่อดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เราจะเห็นพระจันทร์และหมู่ดาวแทนค่ะ เราจะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆ เพราะว่า ความมืด ทำให้เรามองเห็น ไม่ชัดเจน เราจึงเรียกว่าเป็นเวลากลางคืนค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูหน่อยมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เด็กๆติดตามชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นิทานเรื่อง กลางวันกลางคืน เรื่องโดยวนิดาธนพฤกษ์บดี ภาพโดยพรเนตร อารามมงคลวิชัย พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย คนสัตว์สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูสิเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป ค่ะสำหรับนิทานเรื่องกลางวันกลางคืนก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะรู้หรือยังคะว่าเวลากลางวันมีอะไรอยู่บนท้องฟ้าคะ อ่านั่นคือพระอาทิตย์ค่ะและเวลากลางคืนล่ะคะมีอะไรอยู่บนท้องฟ้า มีพระจันทร์และก็หมู่ดาวและท้องฟ้าเป็นยังไงคะ ท้องฟ้ามืดตื้อๆเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะเรามาดูกันค่ะว่าเด็กๆจะรู้จริงไหม ให้เด็กๆสังเกตภาพต่อไปนี้ค่ะ ภาพใด เป็นเวลากลางวัน อ่ามาดูภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามภาพไหนคะเด็กๆอ๋อเด็กๆบอกว่า ภาพที่สองถูกต้องค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ภาพใดเป็นเวลา กลางคืนค่ะ ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามคะเด็กๆว้าวมีเสียงตอบมาเสียงดังเลยภาพที่สามค่ะ ถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย